แสงพระธรรมบ่ย่นย่อ เสริมหนอแนวแหนง สืบทอดแพ่งเพียรถนอม กลมกอมเกี่ยวฟัน สายสัมพันธ์มุ่นเสื้อเครือเดิมบ่หลุดลา ก็น่าผองพี่น้องได้เพียรสร้างซอยกัน กราบสวัสดีครับท่าน ผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ขอนำประวัติ วันอาสาฬหบูชา มาให้กับท่านพุทธศาสนิกชนได้รับฟัง ทุกปีวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ หรือถ้าเป็นปีอธิกมาสมี8สอนหน วันอาสาฬหบูชาก็จะ มาเป็น 8 หลัง ก็คือขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 เป็นวันที่มี พระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์เกิดขึ้นพร้อมกัน ครบรัตนตรัย ซึ่งวันอาสาฬหบูชา ใน ประเทศไทยเรา ก็มากำหนด ให้มีขึ้น เมื่อพุทธศักราช 2501 ซึ่ง ได้ ทางสังฆมนตรีก็คือทางพระสงฆ์นะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลก็ได้ให้มี วันอาสาฬหบูชาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ รำลึกนึกถึง วันที่มีพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นพร้อมกันครบ ทั้งสามรัตนตรัย ใน อดีตกาลนานไกลนั้น พระพุทธเจ้าได้ ออกบวช และก็ได้ตรัสรู้ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาใต้ต้นโพ เมื่อพระองค์ พิจารณาถึงธรรมะที่พระองค์ได้แสดง ได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็คิดว่า ใครเนาะจะเป็นผู้ได้บรรลุ ธรรมแล้วก็ฟังแล้วก็จะ สามารถบรรลุธรรมตามได้ เมื่อท่านได้ คิดถึงอุทกดาบสและอาลาลดาบส ซึ่งเป็น อาจารย์ที่เคยสอน ก่อนที่จะได้มาบรรลุธรรม ท่านทั้งสองนั้นก็ได้ เสียชีวิตแล้ว ดังนั้นจึงได้หวนคิดถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ สมัยที่พระองค์ทำทุกขกิริยาก็คือบำเพ็ญเพียร ด้วยการทรมาน ตน ก็มีปัญจวัคคีย์ก็คืออัญญาโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะมหานามะและก็อัสสชิ ซึ่งทั้ง5ท่านนั้น โดยเฉพาะโกณฑัญญะนั้นได้เคยเป็นพราหมณ์ที่เคย ทำนายลักษณะของพระพุทธเจ้าว่าเมื่อ ออกบวชก็จะได้บรรลุเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าออกบวช จึงได้ชวน เพื่อนๆอีก4ท่านด้วยกันออกบวชจึงเรียกว่าปัญจวัคคีย์ ในขณะที่ปัญจวัคคีย์ได้ อุปถาก พระพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญเพียร ทุกขกิริยา หลังจากที่ พระพุทธเจ้าได้ ทรงพิจารณาถึง ความทรมานตนและก็การเดินทางสายกลาง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา พระองค์จึงได้ กลับมาเสวย อาหารเพื่อ ดำรงชีวิตให้มีร่างกาย ที่ เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อปัญจวัคคีย์ เห็นพระพุทธเจ้าได้กลับมา เสวยอาหาร ก็เลยคิดว่าพระองค์คงจะไม่ได้บรรลุธรรมแล้ว จึงได้ชวนกันไปปฏิบัติธรรมที่อื่น เมื่อ ปัญจวัคคีย์ไปประพฤติปฏิบัติธรรมที่อื่น ก็เป็นผลดีก็คือพระองค์ ได้ทรง อยู่เพียงลำพัง ทำให้จิตใจสงบแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมจน ได้บรรลุเป็นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นเมื่อคิดถึงปัญจวัคคีย์พระองค์ จึง ได้ไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าไปถึง ปัญจวัคคีย์ก็ ไม่ได้แสดงความเคารพ คือคิดว่าพระพุทธเจ้าคงจะไม่สามารถที่จะบรรลุธรรม และคงจะคิดถึงราชบัลลังก์คิดถึงความสุข ที่พระองค์เคยมีก่อนหน้านั้น จึงได้แต่ปูอาสนะเอาไว้ ถ้าพระองค์ประสงค์จะนั่ง พระองค์ก็คงจะนั่ง แต่เมื่อพระองค์ มาประทับแล้ว ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ยังแสดงอาการที่ไม่เคารพ พระองค์จึงได้ตรัสว่าบัดนี้ พระองค์นั้นได้ตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นพระอริยบุคคล ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ ไม่เชื่อ พระองค์ได้พูดถึง3 ครั้ง จากนั้น พระพุทธเจ้าจึง ได้ตรัสว่า คำว่า ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าคำว่าตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมโพธิญาณนั้น เราเคยได้ตรัส แก่พวกเธอหรือเคยได้ตรัสกับใครบ้างหรือ ทำให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้คิดแล้วก็ได้ เห็นจริงว่าแต่ก่อนนั้นเคยอยู่ด้วยกัน พระองค์ไม่เคยตรัสว่าได้ตรัสรู้เลย ดังนั้น จึงได้ ขอประทานอภัยแล้วก็ได้ตั้งใจ ฟังพระธรรมเทศนา พระองค์จึงได้แสดง ธรรมเป็นครั้งแรก คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็คือการ ประพฤติธรรมแล้วก็การดำรงตน โดยทางสายกลางก็คือ ไม่เคร่งจนเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนยานจนเกินไป มัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลาง เมื่อบารมีธรรมถึง อัญญา โกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม พระพุทธเจ้าจึงเปล่งอุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ดังนั้น โกณฑัญญะจึงได้ชื่อใหม่ นำหน้าว่าอัญญาโกณฑัญญะ และขอบวชใน สำนักของ พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์จึงได้ บวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือพระพุทธเจ้าบวชให้ โดยการเปล่งวาจาว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำให้สุดทุกข์โดยชอบเถิด เมื่อ อัญญาโกณฑัญญะบวช จึงทำให้มี พระรัตนตรัยครบทั้งสามก็คือมี พระพุทธ พระธรรมและก็พระสงฆ์ และวันอาสาฬหบูชานี้ ยังเป็นวัน แสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกของพระพุทธเจ้าก็คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตร จากนั้นพระองค์ก็ได้แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ ทั้งห้าจนได้ดวงตาเห็นธรรม ทุกคน และขอบวช ในพุทธศาสนาเป็นภิกษุ พระองค์ก็บวชให้โดย เอหิภิกขุอุปสัมปทา หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้แสดง ธรรมก็คือธรรม อนัตตลักขณสูตร คือเป็นสูตรที่ ว่าด้วยอเบญจขันธ์ก็คือความเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เมื่อบารมีธรรมของปัญจวัคคีย์ เต็มเปี่ยมได้ฟังธรรมอนัตตลักขณสูตรจึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งห้าคนในตอนนั้นก็จะมีพระอรหันต์ก็คือ มีพระพุทธเจ้าแล้วก็ปัญจวัคคีย์ ทั้งห้า ก็จะมีพระอรหันต์6รูปด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ไปแสดงธรรมโปรด ยสกุลบุตร จากนั้นก็ได้ส่ง พระสงฆ์สาวกไปประกาศศาสนาต่างๆจน ได้ อย่างลากฝังลึกมาจนถึงปัจจุบัน พุทธศักราชลำ ขามเขต 2,000 โพธิญาณตัดสองโลกากวง ปวงประชาเฮานี่บริษัททั้งสี่ รักษาธรรมเพิ่นสี่เอาไว้บ่ให้สูญ ดังนั้นเมื่อวัน อาสาฬหบูชามาถึง ชาวพุทธก็นิยม ไปทำบุญในตอนเช้าแล้วก็ ในช่วงภาคค่ำก็จะมีการ เวียนเทียน บางท่านก็เข้ารักษาศีล เจริญภาวนา ซึ่งก็เป็นผลดีกับตัวของผู้ประพฤติปฏิบัติเอง การทำความดีหรือว่าการทำบุญก็มีหลายวิธีการด้วยกัน บางท่านก็อาจจะทำบุญด้วยการให้ทาน บางท่านก็รักษาศีลบางท่านก็เจริญภาวนา หรือแต่แม้การให้อภัยซึ่งกันและกันก็จะเป็นการ ทำบุญเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นการสร้าง ความดีให้กับตัวท่านเอง ดังนั้นวันอาสาฬหบูชามาถึงก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกันทำความดีเพื่อตัวของท่านเอง ท้ายที่สุดนี้ขอให้ท่านผู้ฟัง มีความสุขความเจริญในธรรม สวัสดีครับ